บ่อนทุกบ่อน ถ้าเปิดแล้วถูกเด็ดหัวแน่นอน ยืนยัน รับผิดชอบหมดอะทุกคนอะ
แต่ละประเทศเขาใช้การควบคุมบ่อนให้มันถูกต้องและเอาภาษีนั้นกลับมาเข้าประเทศ ผมเคยเรียนย้ำว่าโควิด สิบเก้า ที่กำลังแพร่ระบาดอย่างหนักสิ่งที่ต้องทำรัฐบาลมีแต่เอาคำเอาแจกแจกแจกแต่ไม่หาอินคัมไม่ทำสลาก นะครับ ต่อสู้โควิดหรือป้องกันโควิดเพื่อนำเงินมาเยียวยารัฐบาลก็ไม่ทำทำไปยกเดียว แล้วก็เงียบไป นะครับ ทำทำตอนนั้นทำไปก็คือทำเป็น เงินที่เอาเอามาซื้อพันธบัตรแต่ไม่ทำเรื่องของ สลากกินแบ่งพิเศษ และก็ไม่ออกกฎหมายบ่อนการพนัน ออกประกาศไปดิ มันจะได้เป็นเงินเข้าภาษีประเทศเพื่อที่จะอะไรไปใช้หนี้เงินมีนโยบายเพื่อมาใช้หนี้เรื่องของโควิดโดยเฉพาะเนี่ยมีนโยบายหลักเลยถ้าหมดจากโควิดแล้ว ที่เราไปกู้ยืมมาจากต่างชาติเนี่ย หมดจากโควิดแล้วให้นำเงินเหล่านี้เข้าประเทศแค่นี้เปิดบ่อนได้เลย ไม่ทำ สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook และรับชมทาง YouTube เนี่ยรับชมจากนอกในประเทศวันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจฮะประเด็นที่น่าสนใจเนี่ยก็คงเป็น ประเด็นร้อนๆนะครับเรื่องของอมีรายงานเรื่องการจะย้ายนะฮะผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับซึ่งก็เป็นบทความที่สื่อมวลชนนำมาเขียน นะจริงๆแล้วก็ตำแหน่งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ยนะครับก็เป็นตำแหน่งที่ อยู่ยากที่ผ่านมาก็โดยส่วนใหญ่ไม่ค่อยรอดมีท่านพลเอกจักรทิพย์ชัยจินดาเนี่ยอยู่ได้คงกระพันห้าปีเต็มๆพยายามโดนขัดแข้งขัดขาโดนจะปลดแล้วจะปลดอีกนะฮะจะพยายามโดนนั่นโดนนี่สารพัดรู้แล้วรู้อีกโดนเต็มที่ นะครับสุดท้ายก็ ก็รอดอ่ะ <laughs> จะเกษียณอายุราชการก็ฝีมือนะเอาจนรอดนะครับจนเกษียณอายุราชการได้อย่างปลอดภัยไม่มีปัญหาอะไรนะครับใครที่จะมาแย่งตำแหน่งนี้ก็ไม่สามารถจะแย่งไปได้ แล้วก็มาส่งต่อ นะครับตอนแรกก็มีคนขัดขวางเหมือนกันนะท่านพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขนะผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนปัจจุบันเนี่ย ก็เป็นคนดีนะก็เป็นคนดีเป็นเพื่อนของพลเอกจักรทิพย์นะแล้วก็สนิทกับพลเอกจักรทิพย์ดีนะครับก็ปรากฏว่าก็คราวนี้มีเหตุการณ์ที่เรียกว่าเรื่องบ่อนขึ้นมานะครับเหตุการณ์ที่มันเกิดอะไรขึ้นนะสื่อมวลชนวิพากษ์วิจารณ์นะดรอาทิตย์อุไรรัตน์นะซึ่งเป็นอดีตประธานรัฐสภาแล้วก็ เป็น อธิการบดีของมหาวิทยาลัยรังสิตก็โพสต์ข้อความโดยเอาบทความของหนังสือพิมพ์ไม่ไม่ทราบว่าหนังสือพิมพ์อะไรนะท่านก็บอกว่าวิธีการแก้ปัญหาของรัฐบาลคือย้ายข้าราชการออกนอกพื้นที่ทั้งที่ทั้งที่ผบ.ตร.เพิ่งเข้ามาเป็น เมื่อตุลาคมนี้เอง นะครับแต่เรื่องเดิมก็เกิดขึ้นอีกทั้งที่เดิมและที่ใหม่เป็นการกวาดเก็บขยะไว้ใต้พรมแทนที่จะแก้ปัญหาสาเหตุต้นต่อต้องมีการปฏิรูปเสียที นะครับก็ในบทความในข่าวของบทความของหนังสือพิมพ์ฉบับหนึ่ง เรื่องของ วิเคราะห์นะครับเรื่องของ บิ๊กตู่ขู่ย้ายผบ.ตร.นะเส้นบ่อน นะครับเดี๋ยวมาดูในเชิงปรากฏการณ์กันก่อน
บ่อนทุกบ่อน ถ้าเปิดจะถูกเด็ดหัวแน่นอน ยืนยัน รับผิดชอบหมดอะทุกคนอะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหลังจากที่มีการ มีเขาเรียกว่าคนป่วยโควิด สิบเก้า เนี่ยไปติดในบ่อนนะในบ่อนที่ระยองนะครับบอกว่าเป็นบ่อนของรัฐมนตรีนะ แล้วก็ต่อมาก็ไปเป็น ไปติดใน กรรมาธิการ จากระยองมาประชุมกรรมาธิการ สภาผู้แทนราษฎรกรรมาธิการการพนันบ่อนการพนัน สิ่งที่ ตามมาก็คือว่าปัดกันพลวันก็ไม่รู้เป็นลูกเจ้าของบ่อนอะไรประมาณนี้นะครับต่อมาก็มีการจับกุมบ่อนกลางกรุงเทพมหานคร มีการย้ายผู้ว่า ชลบุรีผู้ว่าระยองไอ้ขออภัยผู้ว่าย้าย ผู้การ ผู้การระยองผู้การ ชลบุรี นะครับแล้วก็มีการตั้งกรรมการสอบสวนนะเหตุการณ์บ่อนในกรุงเทพมหานครแล้วก็จะมีการย้ายเกิดขึ้นอันนี้ก็เป็นปรากฏการณ์ตามปกติแหละ นะครับแต่ประเด็นก็คือว่าเรื่องของบ่อนการพนันเนี่ยมันเป็นสาเหตุพลเอกประยุทธ์ก็ขึงขังเลยมาทำแบบนี้ได้ไงปล่อยให้มีบ่อนการพนันได้ไงตามสไตล์ของพลเอกประยุทธ์นะครับก็แบบนั้น นะครับสิ่งที่ตามมาก็คือว่าก็มีข่าวว่าจะย้ายผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเรื่องของบ่อนการพนันนี่แหละ นะครับก็เลยเป็นเหตุที่จะมีการย้าย ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ คนนี้ก็คือ พลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขนะผมก็จำชื่อท่านยังไม่ค่อยได้นะแต่ว่าดูจากประวัติแล้วก็ดูจากผลงานดูเป็นรองผบ.ตร.ด้านความมั่นคงก็ทำงานด้านความมั่นคงมาโดยตลอดจะดูเรื่องนี้ดี นะครับเรื่องปัญหาต่างๆนะฮะ อธิบายก่อนสิ่งเหล่านี้มันเป็นปรากฏการณ์ปรากฏการณ์ที่มีการวิเคราะห์กันไปจาก ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วนำมาวิเคราะห์ ส่วนกระบวนการสังเคราะห์ล่ะ นะครับ มันมีบ่อนการพนันเกิดขึ้นไหมมีการบ่อนการพนันเกิดขึ้นจริง มีตำรวจที่รับผลประโยชน์ไหมมีตำรวจที่รับผลประโยชน์จริง นะครับจึงมีการตั้งกรรมการสอบสวนตอนนี้ก็มีการ เอาผิด นะครับกับผู้ที่ควบคุมรับผิดชอบในพื้นที่นะครับย้ายอยู่เด็ดขาดได้มาเข้ากุอะไรก็แล้วแต่ที่เกิดขึ้นใน สามสี่ จังหวัด นะครับผมไม่ระบุชื่อแล้วกันว่าเป็นใคร แต่สิ่งที่เราเห็นในเชิงปรากฏการณ์นั้น เราแก้ถูกถูกหลักมันเลยนะ การย้ายก็เป็นไปจากเพราะว่าเข้าไปติดโควิดจากในบ่อนขึ้นมาก็เป็นที่มาของการกวาดล้างบ่อน บ่อนคือต้นเหตุเหมือนกันอะไรคราวที่แล้วเริ่มต้นติดติดที่ไหนสนามม้า ไอ้ขออภัยฮะสนามมวยสนามมวยก็เป็นแหล่งการพนันแต่ถูกกฎหมายตอนหลังก็มีคำสั่งห้ามให้อนุญาต นะครับ แหล่ง สนามมวยสนามม้าสนาม ชนโก่งชนไก่อะไรประมาณนี้นะที่ที่ไม่ใช่ของทางราชการ ให้ระงับให้หมด เพราะการแพร่ระบาดโควิดกำลังเกิดขึ้น คำถามคือ ในเชิงงานสังเคราะห์เนี่ย เราแก้มาถูกทางกันหรือยังเนี่ย นะเราแก้มาถูกทางหรือยัง ผมเรียนมาตลอดนะ การย้ายผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติย้ายร้อยคนเลยไม่ต้องคนเดียวไม่ต้องไปย้ายพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขย้ายไปย้ายอีกร้อยคนคุณแก้ปัญหาบ่อนไม่ได้ และมันไม่ใช่มี ปัญหาเรื่องบ่อนนะ ครั้งนี้ครั้งแรกเกิดขึ้นมาตั้งแต่สมัย กาเล กาเลเทน้ำเป็นไงนานมากแล้ว จากอดีตจนถึงปัจจุบันก็มีปัญหา เพราะอะไร เพราะประเทศไทยเนี่ย นะมันมีคนอยู่กลุ่มหนึ่ง นะที่อยากเล่น แล้วก็มีประเทศไทยก็จะมีคนอยู่กลุ่มหนึ่งอ้างเรื่องศาสนา และอ้างว่าประเทศไทยเป็นเมืองพุทธ นะมีบ่อนการพนันไม่ได้แต่ปรากฏว่าอำเภอสามารถอนุมัติให้มีบ่อนไก่บ่อนบ่อนกวางบ่อนชนควายได้ <laughs> แปลกไหม แต่แล้วก็อนุมัติให้มีสลากกินแบ่งรัฐบาลได้สลากออมสินได้แปลกไหม สิ่งนี้คืออะไรการพนัน มีสนามมวยได้ มีอะไรอีกอะสนามม้าได้ แต่มีบ่อนคาสิโนไม่ได้ในขณะที่รอบๆประเทศไทยมันมีหมดละ ผมเคยพูดอธิบายเรื่องนี้หลายครั้ง จนปัจจุบันเป็นที่มาของการตั้งกรรมาธิการบ่อนการพนันเกิดขึ้น แล้วก็ไปติดแล้วก็ไปเป็นข่าวไว้แหละ ที่ปรากฏว่าเจ้าของบ่อนที่ระยองไปประชุมเป็นอนุกรรมาธิการบ่อนการพนัน ก็เลยไปประชุม กรรมาธิการนี้ชุดนี้เลือกลูกเจ้าของบ่อน มาเป็นกรรมาธิการอนุกรรมาธิการถูกต้องไหมถามผมตรงๆเลยนะถูกต้องแล้ว ทำไมอ่ะผมไม่รู้จักลูกเจ้าของบ่อนหรือบ่อนใดบ่อนหนึ่งเลยนะ ก็คุณจะอยากจะได้ข้อมูลเพื่อจะออกเป็นกฎหมายเรื่องบ่อนการพนันที่ถูกต้องคุณไม่เอาจากคนเล่นการพนันคุณไม่เอาเนี่ยตอนนั้นก็ไปเรียกเสี่ยโป้งเสี่ยโป้เรียกคนนั้นคนนี้มา ถ้าคุณไม่เอาไม่เอาคนเหล่านี้มาคุณจะเอาข้อมูลมาจากไหนไปออกกฎหมาย เอาละหลักตอนนี้รู้กันแล้วว่าต้องออกกฎหมายบ่อนการพนันขึ้นมา เพราะอะไรเพราะเป็นการทุจริตของเจ้าพนักงานของรัฐไม่ว่าจะเป็นข้าราชการส่วนไหนก็แล้วแต่ มีการทุจริตเกิดขึ้นจริงมีการเรียกรับผลประโยชน์จริงเรารู้กันหมดอยู่แล้ว ถามว่าประเทศไทย กับประเทศอื่นๆ เขมรก็มีบ่อน พม่าก็มีบ่อน ลาวก็มีบ่อน นะ กัมพูชาเขมรก็มีบ่อนเออนะแล้วก็มาเลเซียก็มีบ่อน สิงคโปร์ก็มีบ่อนสหรัฐก็มีบ่อนคือรอบๆประเทศไทยก็มีบ่อนหมดแล้ว บ่อนไม่ใช่บ่อนธรรมดานะครับ บ่อนปกติและบ่อนออนไลน์ด้วย จับไปเถอะ จับไปจนตายก็ไม่หมด เพราะโลกมันเปลี่ยนแปลงไปแล้ว นะครับ แต่ละประเทศเขาใช้การควบคุมบ่อนให้มันถูกต้องและเอาภาษีนั้นกลับมาเข้าประเทศ ผมเคยเรียนย้ำว่าโควิด สิบเก้า ที่กำลังแพร่ระบาดอย่างหนักสิ่งที่ต้องทำรัฐบาลมีแต่เอาคำเอาแจกแจกแจกแต่ไม่หาอินคัม ไม่ทำสลาก นะครับ ต่อสู้โควิดหรือป้องกันโควิดเพื่อนำเงินมาเยียวยารัฐบาลก็ไม่ทำทำไปยกเดียว แล้วก็เงียบไป นะครับ ทำทำตอนนั้นทำไปก็คือทำเป็น เงินที่เอาเอามาซื้อพันธบัตรแต่ไม่ทำเรื่องของ สลากกินแบ่งพิเศษ และก็ไม่ออกกฎหมายบ่อนการพนัน ออกประกาศไปดิ มันจะได้เป็นเงินเข้าภาษีประเทศเพื่อที่จะอะไรไปใช้หนี้เงินมีนโยบายเพื่อมาใช้หนี้เรื่องของโควิดโดยเฉพาะเนี่ยมีนโยบายหลักเลยถ้าหมดจากโควิดแล้ว ที่เราไปกู้ยืมมาจากต่างชาติเนี่ย หมดจากโควิดแล้วให้นำเงินเหล่านี้เข้าประเทศแค่นี้เปิดบ่อนได้เลย ไม่ทำ แล้วมานั่งบ่นว่าโควิดโควิดทำให้อ่าทำให้คนไปติดติดในบ่อนบ่อนเป็นต้นเหตุก็จะมาเอาผิดตำรวจ แก้จนตายไม่จบ ทำไมไม่ทำอ่ะ ผมเคยบอกไว้สิ่งเหล่านี้ไว้แล้ว พันธบัตรทำไปแล้วทำรอบเดียวเลิก ไม่ทำต่อ สอง เรื่องบ่อนการพนัน นะครับตอนนี้จะออกกฎหมายจะออกกฎหมายตั้งกรรมาธิการขึ้นมาทำไมรัฐบาลไม่นำหน้าเพื่อที่จะให้เป็นรายได้เข้ามา แล้วก็แบ่งกองทุนดิโอ้ยไม่ยากนะตั้งกองทุนดิ ไอ้ตำรวจเขาอยากได้ก็ตั้งกองทุนสวัสดิการไปใช้อะไร ช่วยเหลือตำรวจเนี่ยขึ้นเงินเดือนตำรวจดิขึ้นเงินเดือนทหารดิเอาเงินกองทุนเนี่ยไปขึ้นเงินเดือนตำรวจขึ้นเงินเดือนทหารสิเงินจากไหนบ่อนการพนัน ทำไมอ่ะ เอาเงินจากบ่อนการพนันไปขึ้นเงินเดือนตำรวจขึ้นเงินเดือนทหารเพื่ออะไรอ่ะ เพื่อให้เขาจะได้ควบคุมเพื่อไม่ให้เกิดการทุจริต เกิดขึ้น นะครับปัญหาของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ย มีหนี้ถึง สองแสนล้าน ข้าราชการตำรวจทำให้เกิดการทุจริตเกิดขึ้นแปลกไหมไม่แปลกหรอก ก็เพราะว่า demand กับ supply ไม่เท่ากันก็ทำให้มันถูกดิเอาเงินที่ผิดกฎหมายมาถูกกฎหมาย ไปไล่จับไอ้การพนันออนไลน์เพื่ออะไร ทำไมไม่ทำให้มันถูกต้องแล้วเอามาเอาภาษีมาเข้าประชาชนนะ นะเข้าประเทศชาติแล้วก็เอาไปใช้ประโยชน์ให้มันถูกต้องไง เอาไปใช้กับโควิดเอามาช่วยเหลือโน่นนี่นั่นทำไมไม่ทำอ่ะ มันมันของง่ายๆอ่ะบอกเมืองไทยเป็นเมืองพุทธเฮ้ย เขมรก็เมืองพุทธลาวก็เมืองพุทธไอ้พม่าก็เมืองพุทธนะ รอบๆประเทศไทยเนี่ยเมืองพุทธมีบ่อนคาสิโนหมด ยกเว้นประเทศไทยแปลกว่ะ แปลกนะ นะ มันจำเป็นต้องมีแล้ว มันไม่มีก็ไม่ได้ แล้วไปย้ายผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติผมก็ดูประวัติเขาดูจากข้อมูลของเขาพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขเขาก็เป็นคนดีอ่ะ เขาก็ดูแลความมั่นคงตอนสมัยพลเอกจักรทิพย์ชัยจินดาเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคือมีความรู้ความสามารถ ผมยังไม่เห็นคนอื่นที่ดีกว่านี้นะ ผมว่าคนคนเนี้ยก็โอเคนะเขาโอเคที่สุดแล้ว นะครับนี่คือสิ่งแรก เรื่องของบ่อนการพนันจะฟึดฟัดโฟยไฟอาละวาดไม่ได้ประโยชน์ครับทำให้มันถูกหลัก นะครับทำให้มันถูกหลักเชิงสังเคราะห์เลย ทำให้มันถูกกฎหมายเอาเงินส่วนนี้มาแก้ไขปัญหาโควิด เพิ่มเติมอีกอันหนึ่ง เงินสองแสนล้านของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยที่ปรากฏว่าข้าราชการตำรวจเป็นหนี้เนี่ย ต้องหาทางปลดหนี้ให้เขาเหมือนครูอ่ะปลดหนี้ให้ครูทำไงทราบไหมฮะ ง่ายจะตาย นะครับ นายกรัฐมนตรีเนี่ย ง่ายฮะสั่งไปที่กองสลากสั่งไปที่ธนาคารออมสินทำอะไรทราบไหมฮะ ทำ สลากกินแบ่งพิเศษขึ้นมา สลากกินแบ่งพิเศษทำไม ก็เพื่อที่จะเอาเงินมาปลดหนี้ให้ได้สองแสนล้าน ก็ทำส่วนนี้ช่วยข้าราชการตำรวจทำไมต้องช่วยข้าราชการตำรวจด้วยอ่ะ ข้าราชการตำรวจมันอยู่ใกล้ชิดประชาชนไง ก่อนเวลามีเรื่องจะขี้จะเยี่ยวจะตดรถกู้ภัยโน่นนี่นั่นไฟไหม้ต้องโทรหาตำรวจก่อนไง นั่นหมายความว่าต้องช่วยตำรวจก่อนพอช่วยตำรวจเสร็จเรียบร้อยมาเข้าสู่กระบวนการปฏิรูปมาทำให้ดีขึ้นนะก็ตั้งงบประมาณขึ้นมานะครับงบประมาณจากบ่อนคาสิโนก็มาให้ตำรวจให้ทหารข้าราชการพลเรือนตั้งเป็นกองทุนเลยแล้วก็เงินที่เหลือก็เอาไปไหนนู่นฮะไปช่วยเยียวยาโควิดที่เรากู้มา จะมานั่งเถียงกันทำไม ไม่พอใจเพราะมีบ่อนการพนันต้องย้ายผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติต้องย้ายย้ายทำไมย้ายมันได้อะไรขึ้นมา อย่างบอกเพราะว่าย้ายเพราะเข้าใจว่าเขาจะไปรับเงินยังไม่เข้าใจยังไม่ทันไร คือสังคมไทยเนี่ยสื่อพยายามกดดันผมเป็นสื่อมาทั้งชีวิตนะพยายามกดดันให้ไอ้เนี่ยมันต้องโดนละก็กดกดกดดันย้ายแล้วยังไงต่อ คำถามคือย้ายได้ไงต่อ นะบ่อนมันจะหมดไปเหรอสิ้นสุดไปเลยใช่ไหมต่อไประยองยังไม่มีชลบุรีจะไม่มีใช่ไหมกรุงเทพไม่มีบ่อนการพนันใช่ไหม ไม่เกินอาทิตย์เดี๋ยวเปิดใหม่ ทำไมมันเป็นแบบนี้มันเป็นวัฏจักรไอ้พวกที่ออกมาแฉอุ้ยบ่อนตรงนั้นก็มีไอ้เจ้าพ่อแล้วไง ผมถามแบบชาวบ้านแล้วไง พูดอย่างเงี้ยเห็นชูวิทย์มาพูดเห็นไอ้คนนั้นคนนี้มาพูดเห็นพี่สันทนามาพูดพูดแล้วไงต่อ แล้วไง คุณสามารถเอาเงินตรงนั้นมาเป็นเงินภาษีให้กับประชาชนมาปลดหนี้ให้กับประชาชนได้ไหม มันทำไม่ได้ไง เพราะคุณไม่มีวิชั่นเพียงพอที่จะบอกว่ามันต้องทำยังไงไง ตอนนี้โอเคสิ่งที่พวกเราร่วมกันขยับคนละหน่อยกันตอนนี้มีกันมาที่การการพนันขึ้นมาแล้วจะออกกฎหมายบ่อนการพนันละ แต่พอเป็นข่าวมาปุ๊บโอ้ยต้องปลดคนนั้นปลดคนนี้ ปลดแล้วมันทำให้ดีขึ้นไหม ไม่ดีขึ้น ประเด็นคือหลักต้องอธิบายเรื่องโควิดต้นตัวแปรต้นมันมาจากโควิด ที่เกิดการแพร่ระบาด ก็ต้องอธิบายทำความเข้าใจใครเป็นคนอธิบายทำความเข้าใจได้ดีที่สุด รัฐบาล เพราะประชาชนเชื่อมั่นในรัฐบาลก็จะมีรัฐบาลไว้ทำไมอ่ะ ก็เชื่อมั่นในรัฐบาลต้องมุ่งไปที่การอธิบาย ใช้สื่อ สื่อที่ควรจะมีและเป็นสื่อของรัฐคืออะไรหนึ่งอสมท สองกรมประชาสัมพันธ์กรมประชาสัมพันธ์นี่อันดับหนึ่งนะ แต่ผมไม่เห็นค่อยมีบทบาทอะไรเลย นะ เรื่องบ่อนการพนันผมเรียนย้ำว่าไปปลดย้ายผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติผมไม่เห็นด้วย ไม่ใช่เป็นทางแก้ปัญหาสิ่งที่ต้องทำก็คือว่า ทำให้มันถูกต้องตามกฎหมาย เรื่องโควิดต้องแยกกัน นะฮะคนที่ไปเข้าบ่อนการพนันติดมาก็ต้องดำเนินคดีกับผู้ที่ไปเข้าบ่อนการพนันกระทำความผิดล่าสุดก็ศาลก็จำคุกเจ็ดเดือนโดยไม่รอลงอาญาถูกไหมฮะก็ว่าไปตามกฎหมาย แค่นั้นเอง แต่เราไม่เราไม่ควรจะแก้ที่ปลายเหตุเราต้องไปแก้ที่ต้นเหตุ ทำให้มันถูกต้องตอนนี้จะไปสั่งปิดบ่อนมันสั่งได้ไงก็ไม่มีกฎหมายบังคับมันน่ะก็สั่งไม่ให้มันมีอยู่แล้วแต่มันมีขึ้นมา แต่ถ้าคุณเปิดเลยบอกว่าสั่งปิดคือเหมือนสถานบริการสั่งปิดคือปิดสั่งเปิดคือเปิดประชาชนจะได้เห็นเชิงประจักษ์เลยอันนี้เปิดคือเปิดปิดคือปิด ต้องให้มันถูกกฎหมายก่อน นะถ้ามันไม่ถูกกฎหมายคุณจะไปสั่งปิดได้ไงเมื่อมันเปิดไม่ได้อยู่แล้ว แล้วมันก็เกิดปัญหาตามมามันไม่ใช่เกิดปัญหามาวันสองวันปีสองปีสิบยี่สิบปีเกิดมามากกว่า แปดสิบแปด แปดสิบเก้าปีแล้ว ทำไมเราไม่แก้ที่ต้นเหตุมาแก้ที่ปลายเหตุเพื่ออะไร นะครับนี่คืองานเชิงสังเคราะห์นะผมยังยืนยันนะว่าการปลดผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ยไม่ใช่ทางออก นะครับแล้วก็ที่สำคัญคือพลเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขเนี่ย เขาก็เป็นคนดีนะเขาแก้ไขปัญหาทำตามนโยบายของรัฐบาลทุกประการโดยเฉพาะเรื่องของม็อบ ทำทุกเม็ดเลย นะครับและเป็นคนที่ผมคิดว่ามีความสามารถที่สุดในสถานการณ์ปัจจุบัน ถึงแม้จะมีอายุราชการแค่สองปีจริงๆน่าจะต่ออายุราชการแค่สี่ปี นะครับเหมือนพลเอกจักรทิพย์ ที่จะแก้ไขปัญหาสถานการณ์นะภายในประเทศนี้ให้เกิดความร่มเย็นเป็นสุขได้เพราะตำรวจเป็นกลไกสำคัญในกลยุทธ์ต่อไปในการเดินในภายหน้า ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
เราลูกหลานไทยเลือดในกายคือไทยด้วยกัน เหนือใต้กลางอีสานออกตกรวมกันเป็นรูปขวานทอง ให้เราได้เกิดอาศัยตอบแทนได้ด้วยการปกป้อง รวมใจประคับประคองตามคันลองของความเป็นไทย สำนึกชาติศาสตร์กษัตริย์แต่ยืนหยัดในสิทธิเสรี ภายใต้กฎเกณฑ์ที่มีเท่าเทียมกันนั่นคือหัวใจ คุณธรรมและความถูกต้องจะปกป้องแผ่นดินนี้ได้บ้านเมืองจะสิวิไล ลูกหลานไทยต้องร่วมใจกัน หยัดยืนเคียงข้างคนดีเก่งกล้า ถ่ายท้า หนทางแห่งคอรับชัน ประชาธิปไตยอันมีประมุขเป็นองค์ราชัน มาเถิดลูกหลานร่วมใจกันสืบสานแผ่นดิน เลี้ยวหลังให้รู้ที่มา มองข้างหน้าให้รู้จุดหมาย ก้าวสู่ความสิวิไลแต่หัวใจจะต้องทวิน เทิดทูนชาติศาสตร์กษัตริย์ให้คงอยู่เคียงคู่แผ่นดิน ชาติไทยไม่มีวันสิ้นตราบลูกหลานไทยไม่ลืมที่มา หยัดยืนเคียงข้างคนดีเก่งกล้า ถ่ายทา หนทางแห่งคอรับชัน ประชาธิปไตยอันมีประมุขเป็นองค์ราชัน มาเถิดลูกหลานร่วมใจกันสืบสานแผ่นดิน เลี้ยวหลังให้รู้ที่มา มองข้างหน้าให้รู้จุดหมาย ก้าวสู่ความสิวิไลแต่หัวใจจะต้องทวิน เทิดทูนชาติศาสตร์กษัตริย์ให้คงอยู่เคียงคู่แผ่นดิน ชาติไทยไม่มีวันสิ้นตราบลูกหลานไทยไม่ลืมที่มา